สุดซอยครับ คอกกึ่งเกษตรนะ ตัวนี้เป็นคอกเกษตรก็ว่าได้นะ แรงจัดแรงจัด ตอนนี้หน้างานใช้รถไถสองคันนะ โอ้ เอาดันขึ้นเนินครับ เรียบร้อย เออ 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 โอ้ย ยังแรง โอ้ แรงจัดเลย สวัสดีครับผม มาติดตามชมต่อนะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาอยู่ที่หน้างานเทครับ เป็นงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำชลประทานห้วยจระเข้มากเรานะ อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะ วันนี้พามาดูทีมงานสิบล้อครับ ขอบคุณไปยังทีมงาน เสียเจี๊ยบเสียยอดครับ นี่ เสียยอด เสียเจี๊ยบจัดให้นะทีมงานรถบรรทุกครับ นี่ ตัวนี้เป็นหน้าเมกาครับฮีโนเมกานะ อู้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  อู้ อู้ สุดซอยครับ คอกกึ่งเกษตรนะ ตัวนี้เป็นคอกเกษตรก็ว่าได้นะ ยกมาไม่ รอเลยรอเลย ปากกล้วย ปากกล้วยเบอร์สิบสองแล้ว เสียงโหดเลยครับ โอ้รอครับรอนี่รอนะ ดูพี่ร็อกดันถอยมาดูพี่ร็อกดันถอยพี่ร็อกสองสี่นะ แฟดสามแฟดสาม นี่ นี่ เสียงยังโหดเลย แรงจัดแรงจัด ตอนนี้หน้างานใช้รถไถสองคันนะ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์กับคูโบต้า น่าจะเป็นห้าสิบนะ น่าจะเป็น แอล ห้าสิบ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดหรอ โอ้ สี่เก้าศูนย์สองครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เอ โอ้ เรียบร้อยครับ เอามาต่อกันเลยนะ ชมกันยาวๆครับ ฮิโนวิกเตอร์นะซีรีส์ห้าร้อยครับ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้ากระบะสามมิตรตัวใหม่เลยนะ เอา มาดูมาดู โอ้ ถึงที่หมายครับ โอ้โห สุดยอดเลย ไม่ ไม่ วันนี้ถ่ายแต่หน้างานเทนะ นี่น่าจะเป็น เจ โอ แปด อี ครับเครื่องยนต์ เจ โอ แปด อี แน่นอน สองสี่บวกบัวใหญ่ครับ ไม่ รอเลยรอเลย สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะมากันนะ วิกเตอร์ตัวนี้นะ เป็น นาวิกเตอร์แล้วครับ อ้าวถึงหน้างานเทแล้วครับกึ่งเกษตรนะ ไม่กึ่งเกษตรนะครับนี่ข้อเกษตรเลยครับ ไอ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ สามร้อยหกสิบแรงม้านะ เหลือๆนะ นี่เอาดันขึ้นเนินครับ เรียบร้อย นี่ลากเบาๆ ไม่กระชากรถนะ เสียงนิ่มชึบครับ เดิมๆครับ ท่อไม่แต่งอ่ะ หก เอ็ม หกศูนย์ ครับ มิตซูบิชิฟูโซไฟเตอร์นะตัวนี้เป็นหัวปลาดุก นี่เหลี่ยมนู้นเลยนะเหลี่ยมเดิมเหลี่ยมเดิม เพิ่มเติมคือสับยกครับ ไป โอ้โหถอยขึ้นเนิน ยกเลยครับ โอ้สายพานเอนะ <laughs> สายพานปั๊มเหรอ สายพานเอ โอ้โหอัดมาเยอะเหมือนกันนะกระบะสามมิตรครับ รอเลยรอเลย นี่ติดแผ่น ติดแผ่นกันลื่นนะ สองเจ็ดครับ เอ็กซ์ สองเจ็ด ไทยสูงนะเอาหน้ามาเลยนะนี่นะ ไปแบบไหนเนาะนี่ โอ้ เอาเลยครับ เอาหน้ามาเลยนะ เออ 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 โอ้ย ยังแรงอ่ะ โอ้ยสองเจ็ดคันนี้ เอาจัดเลยนะ ให้จัดให้เสมอครับ โอ้แรงจัดเลย อ่ะ สามหกศูนย์ครับ เอฟ เอ็กซ์ อิสุเดกานะ คันนี้รู้สึกว่าไปตัดแผงบนออกนะก่อนมันครอบครึ่งเกษตรครับ ยางปลาแกอ่อนมากนะ เอลาดครับลาด เออ หกหนึ่งศูนย์ครับ ปูถนนใหม่นะ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าครับกระบะสามมิก อ่าเป็นเป็นรุ่นใหม่นะฝาข้างลายรุ่นใหม่เลยนะ นี่ เดี๋ยวมาดูลีลาถอย นี่ เรียบร้อยครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ